ศึกฟาดแข้งพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เปิดฤดูกาลกันไป เก้า คู่ครับ สามวันตั้งแต่คืนวันศุกร์มาวันเสาร์ แล้วก็เมื่อวานนะฮะเป็นวันอาทิตย์ ก็เหลืออีกสองทีมที่เรายังไม่เห็นฟอร์ม ก็จะแข่งขันกันในค่ำคืนวันนี้นะครับกลางดึกเลย ศึก Monday Night เกมระหว่างเลสเตอร์ซิตี้ น้องใหม่แต่หน้าเก่ากับ กรุ๊กไกรนะฮะท็อตแนมฮอสเปอร์ วันนี้ผมขออนุญาต ไม่พูดถึงเรื่องของแมนยูกับลิเวอร์พูลแล้วกัน <laughs> นะพูดแมนยูนี่ก็เบื่อแล้วพูดแม่งเกือบทุกวัน พูดเรื่องของพวกพี่ๆก็จะมีพวกพี่ๆบางคน บางประเภทก็จะหาว่า ผมหาแดกกับพวกพี่ๆอีก ไม่ได้มองเลยคือเขามองผมเป็นเด็กผีไงไม่ได้มองเลยกูก็เป็นนักข่าว เป็นคอลัมนิสต์เป็นนักวิเคราะห์นักวิจารณ์อะไรแบบนี้เขาไม่มองเขามองแค่ว่าอ่ะมึงไปแตะต้องทีมเขามึงไปพูดถึงทีมเขาแสดงว่า มึงมาเอายอดทีมมึงยอดไม่ดีทีมมึงเล่นห่วยทีมมึงผลงานไม่ไฉไลสู้ทีมกูไม่ได้เพราะฉะนั้นมึงก็เลยเอาทีมกูไปพูดไอ้สัตว์นะวันนี้ก็ไม่พูดแล้วกัน เปลี่ยนไป พูดถึงเกมเมื่อคืนนี้นะครับ เป็นคู่เอกเป็นบิ๊กแมตช์ ประจำนัดเปิดฤดูกาลของศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่นี่เลยก็คือเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ เชลซีกับแมนซิตี้ นะครับ เมื่อคืนนี้ผมก็ ตั้งใจดูเกมนี้นะเพื่อที่ว่าจะเอามา เล่าสู่มาพูดคุยกันนะเราเห็น แมนซิตี้ แชมป์เก่านะครับว่าเล่นเป็นยังไงแล้วก็เห็นเชลซี ยุคใหม่อีกแล้วนะยุค เจ้าของทีมคนใหม่เสี่ยต๊อตนะฮะท็อตโบลี่เปลี่ยนผู้จัดการทีมคนใหม่จากมาริซิโอโปเชติโนเป็นเอนโซมาเรสกา และก็ที่สำคัญคือเชลซีเนี่ยโอ้โห แสดงแสนยานุภาพแห่งความร่ำรวยมั่งคั่งนะครับกวาดซื้อผู้เล่นแบบ โอ้สนุกสนานเลย นะ บางแหล่งข่าวก็บอกเก้าคนนะบางบางคนก็นับได้สิบเอ็ดตัว ที่แน่ๆคือเมื่อวานเนี้ยนะครับเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ เอนโซมาเรสกาฮะอดีตกุนซือของเลสเตอร์ที่ถูกดึงมาคุมทีมสิงห์บลูเนี่ย จัดผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริง ไม่มีผู้เล่นที่ซื้อมาใหม่เลยสักคน นะไม่มีผู้เล่นที่ซื้อมาใหม่เลยสักคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปดูไอ้ผู้เล่นใหม่ที่เชลซีซื้อมาบางทีมันก็ออกไปในแนว เบี้ยบ้ายรายทาง มันคือแบบมันไม่ได้ซื้อแบบ big name ไม่ได้ซื้อแบบซื้อแบบตูมเลยซื้อมาแบบไม่ต้องลองใช้ได้เลยคือเชลซีซื้อมาแบบอ่ะอย่างดิวส์บรีฮอลโอเคเป็นดาวรุ่งแต่ก็ มันก็ยังหาที่แทรกลงลำบากนะครับเพราะว่า ขุมกำลังชุดเดิมของ ทีมสิงห์น้ำเงินเนี่ยมันก็แน่นปึกอยู่แล้วลองนึกดูดิฮะตรงกลางมีโมเสสไกเซโด โรเมโอลาเวียหายเจ็บกลับมาโอ้โหเมื่อวานนี้ลงเล่นตัวจริงนัดแรกเลยนะฮะแล้วก็ นักเตะแชมป์โลกอย่างเอนโซเฟร์นันเดสนะคุณโคปราโมทก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนักเตะใหม่ที่ซื้อมาเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่แบบเกรด เอ จริงๆถ้ามันไม่ใช่แบบระดับมหาดาราอะไรแบบนั้นเนี่ย มันก็เบียดลงยากนะครับเมื่อวานเนี้ยสิบเอ็ดตัวจริงที่มาเลสกาจัดลงไป ของเชลซีไม่มีผู้เล่นใหม่เลยสักคน คาบ้านนะฮะสุดท้ายเนี่ยเชลซีเปิด ประเดิมไม่ค่อยจะ โสภาสถาพรสักเท่าไหร่เล่นในบ้านถือว่าจังหวะไม่ดีคือคือโอเคทีมเพิ่งเปลี่ยนโค้ชนะฮะพินทีมมีนักเตะใหม่เนี่ยเยอะแยะมากมายแหมมันควรจะเจอทีมที่ชื่อชั้น ศักดิ์ศรีต่ำกว่าตัวเองไปก่อนเล่นในบ้านก่อนอาจเจอทีมระดับกลางๆระดับท้ายๆไปก่อน นี่นัดแรกโอ้โหไอ้เหี้ยแชมป์สี่สมัยแชมป์พรีเมียร์ลีกสี่สมัยติดต่อกันมาเยือนเลยเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นงานยากแต่ถามว่าเชลซีเล่นแย่หรือเปล่า นะครับ ก็ตอบได้เลยว่าเฮ้ยโอ้ยไม่ได้เล่นแย่ นะแล้วก็เล่นได้ไม่เลวเสียด้วย ในสายตาผมเนี่ยก็โอเคอาจจะไม่ได้โอ้ดีเลิศประเสริฐศรีมณีเด้งเปรี้ยงปร้างเปล่งปลั่งอะไรมากมายแต่ก็ไม่ได้แย่และก็เล่นได้ไม่เลวนะครับแล้วก็ มีหลายจังหวะที่สามารถขึงใส่ คู่แข่งที่น่าขามเกรงอย่างแมนซิตี้ได้มีบางจังหวะมีบางช่วงเวลาที่สร้างความกดดันนะครับแล้วก็มีบางจังหวะที่สามารถ ครอบครองบอลได้มากกว่าทีมเรือใบสีฟ้าพูดเรื่องนี้สำคัญนะฮะ คือแมนซิตี้เล่นกับใครเนี่ยเกมไม่ค่อยเป็นรอง แต่เมื่อวานเนี้ยที่เดอะบริดจ์เนี่ยโอเคแหละเกมไม่ได้เป็นรองอะไรมากแต่ ที่แน่ๆคือแมนซิตี้ไม่ได้ครองบอลไม่ได้คุมจังหวะไม่ได้คุมเกมคุมสถานการณ์ได้เหนือกว่าเชลซีอะไรมากมายนัก ปัญหาของเชลซีเนี่ยนะครับ ที่ชัดเจนเลยคือจังหวะเข้าทำครองบอลบุกได้นะครับ ขึงแมนซิตี้ได้แต่พอถึงจังหวะเข้าทำ นะจังหวะหาจังหวะยิงการหาจังหวะจบเนี่ย มันทำได้น้อยไปหน่อย ต่อเมื่อมีจังหวะนะครับต่อเมื่อหาจังหวะจบได้ต่อเมื่อมีโอกาส ก็ไม่เด็ดขาด นะพอมีโอกาสก็ไม่เด็ดขาดซะอีก ปัญหาชัดนะฮะคืออยู่ที่กองหน้าตัวเป้า แล้วมันตลกคืออ่ะคุณมีปัญหากองหน้าตัวเป้าคุณซื้อผู้เล่นใหม่มาเนี่ยเก้าคนสิบคน กลับไม่ซื้อกองหน้าตัวเป้าระดับตีนพระกาฬมาเสริมทัพ เห็นชัดนะฮะกองหน้าตัวเป้าอย่าง นิโคลัสแจ็คสันเนี่ย เมื่อวานนี้ผมเห็นอีกครั้งหนึ่งจริงๆก็เห็นมาเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ฤดูกาลนี้เห็นนัดแรกก็ตอกย้ำอีกนะครับว่านี่คือผู้เล่น ที่จังหวะนรกสุดๆ <laughs> นะลองนึกนะฮะผู้เล่นจังหวะนรกก็มาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยคนหนึ่งคือจังหวะยิงควรจ่ายจังหวะจ่ายควรยิง เล่นอะไรเนี่ยมันอยู่เหนือการคาดเดามันอยู่เหนือคำวิพากษ์วิจารณ์ใดๆทั้งสิ้นไม่มีเหตุผลและไม่ต้องการความเข้าใจ นี่คือพวกจังหวะนรก นิโคลัสแจ็คสันนี่แม่งเป็นแบบนั้นเลย นะครับคือเราเขาได้บอล เราไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรและที่สำคัญนะฮะจุดบกพร่องใหญ่เลยคือ ใช้โอกาสเนี่ย สิ้นเปลืองมาก โอกาสจบโอกาสยิงโอกาสสับไกลเนี่ย นะครับบางทีมีโอกาสหาเหลี่ยมเจอแล้วเอากูไม่ยิงซะอย่างนั้นไอชิบหายคือนี่ไงฮะคือมันติดแดกเราใจแม่งเราเดาใจแม่งไม่ถูกเพราะว่า จังหวะมันนรกนี่เองนะครับคือพูดง่ายว่าเชลซีเนี่ย เกายังไม่ถูกที่ยังไม่ถูกที่คัน นะเกาไข่มึงไป คันไข่มึงไปเกาพุงอะไรแบบเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้น ตำแหน่งที่เชลซีต้องการนะฮะผู้เล่นใหม่คือศูนย์หน้าตัวเป้าที่สามารถผลิตประตูได้แบบเป็นกอบเป็นกำเหมือนที่เมื่อก่อนเคยมีดิดิเย่ดร็อกบาเหมือนที่เมื่อก่อนเคยมีเดียโก้คอสตาอะไรแบบนั้นนะครับต้องซื้อตัวนี้มาให้ได้ก็คือ กองหน้าตัวเป้าที่ยิงประตูได้เยอะๆอย่างไรก็ตาม นะถ้าเราดู รายละเอียดของเกมเนี่ย เราจะพบว่าโอเคแจ็คสันแม่ง เล่นบอลแม่งหน้าหงุดหงิดกระชากเสียงสะบัดตลอดเวลา นะครับใครเห็นก็ต้องแบบหงุดหงิดงุ่นง่านแต่ มันได้บอลบ่อยมันมีส่วนร่วมกับเกมมันมีบทบาทต่อเกมเนี่ยมากเพียงแต่ว่าพอมีบทบาทมาก นะครับแล้วมันพลาดมากมันก็เลยกลายเป็น กลายเป็นจุดสนใจถูกเอาเลื่อยไฟฟ้ายัดเข้าใส่รูทวารหนักตลอดเวลา ในทางกลับกันเราลองนึกดูนะฮะ ศูนย์หน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้เออร์ลิงฮาลันด์ไอเด็กไอเด็กนรก ไอเด็กยักษ์ ในเกมเมื่อคืนนี้นะครับตลอดทั้งเกมได้บอลเนี่ยได้สัมผัสบอลได้เล่นบอลเนี่ย ห้าครั้ง ไม่น่าเชื่อนะครับเก้าสิบนาที คุณได้บอลคุณได้เล่นเนี่ยห้าครั้ง เปลี่ยนได้เป็นหนึ่งประตูจากจังหวะยิงสองครั้ง แล้วก็จ่ายบอลแค่สามครั้ง โอ้โหมันมันทำไปได้ยังไง คือถ้าเรามองว่า เอ้ยมันไม่สำคัญหรอกว่าจะได้บอลกี่ครั้ง คนเป็นศูนย์หน้าหน้าที่คือถล่มตะข่ายสิ้นซาก ไอ้ตรงจุดเนี้ยเออร์ลิงฮาลันด์ตอบโจทย์เลยนะฮะ ทำหน้าที่ของตัวเองได้สำเร็จคือ ไม่มีส่วนร่วมกับเกมไม่มีบทบาทอะไรเลย โผล่มาปุ๊บทำประตูได้นี่คือหน้าที่ นะที่ได้รับมอบหมายแล้วทำสำเร็จอ่ะเรามองจุดมุมเนี้ยโอเคนี่คือศูนย์หน้าที่ใช้โอกาสไม่เปลืองศูนย์หน้าที่มีความเฉียบคมอะไรแบบเนี้ย แต่แต่ในอีกมุมหนึ่งเฮ้ย ตลอดทั้งเกม การได้บอลห้าครั้งเนี่ยในเก้าสิบนาทีลองนึกดูดิฮะ สิบกว่านาทีสิบกว่านาทีค่าเฉลี่ยเนี่ย สิบกว่านาทีได้บอลหนึ่งครั้ง มันถือว่าน้อยไปน้อยไปอย่างน่าเกลียดในการมีส่วนร่วมกับเกมนี่ถ้าเป็นคนอื่นนี่เขาถูกเปลี่ยนตัวออกไปเรียบร้อยแล้ว นะครับแต่นี่คือรูปแบบการเล่นมันสะท้อนถึงรูปแบบกับรูปแบบการเล่นของแมนซิตี้นะครับสิบเอ็ดคนมีส่วนร่วมกับเกมมีส่วนในการสร้างสรรค์เกมมีส่วนในการบิวอัพอะไรแบบเนี้ยสิบคน ตั้งแต่ผู้รักษาประตูกองหลังกองกลางตัวริมเส้นกองหน้ากึ่งปีกทั้งสองข้าง ยกเว้น หัวหอกหรือหน้าเป้าไม่ต้องมีส่วนร่วมไม่ต้องมาสร้างเกมเหี้ยอะไร หน้าที่มึงคือรอบอลมาแล้วก็ยัดมันเข้าไปให้อยู่ในตาข่ายเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย นะมันมองในสองมุมมุมหนึ่งคือ อ่าเฮ้ยเด็ดขาดว่ะใช้โอกาสไม่เปลืองมีโอกาสน้อยเล่นบอลน้อยทำได้เลยทำตามหน้าที่อีกมุมหนึ่งคือเฮ้ย เหมือนเล่นสิบคนน่ะแล้วมึงไม่มีส่วนร่วมไม่มีบทบาทเหมือนเหมือนเหมือนทั้งทีมเล่นอยู่สิบคนแล้วไม่เมื่อไหร่ไม่รู้บอลจะไปถึงนะเพราะแมนซิตี้เขาเน้นเคาะบอลไปเคาะบอลมาถึงเส้นหลังเขาไม่ได้เปิดครอสเข้ามาหาศูนย์หน้าตัวเป้าอะไรแบบนั้นเขาก็ไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับแต่ในอีกมุมหนึ่งเฮ้ย มันก็ได้มีมันก็ได้บอลน้อยไปมันมีส่วนร่วมน้อยไปด้วยด้วยด้วยรูปแบบการเล่นหรือสไตล์การเล่นของแมนซิตี้มันมันเป็นแบบนั้น นะครับแต่ จุดที่ผมรู้สึกนะคือเออร์ลิงฮาลันด์น่ะ หนึ่ง เป็นผู้เล่นที่มีวินัยสูงมาก ลองนึกดูดิฮะลองนึกดูคุณลองไปเล่นบอลสนามใหญ่อ่ะสิบเอ็ดคน แล้วคุณไม่ได้บอลไม่ได้บอลเลยแบบฮาลันเงี้ย เป็นศูนย์หน้าคนอื่นเป็นนักเตะคนอื่นมันทนไม่ได้นะมันต้องถอยลงมาล้วงบอลมันต้องฉีกออกข้างไปเอาบอล คือมันพูดง่ายว่ามันมันทนไม่ได้หรอกมันต้องไปขอเล่นบอลเพราะฉะนั้นฮาลันมีวินัยสูงมากสองคือมีความอดทนโอ้โห นะ ถามถามตัวเองมึงเป็นมึงมึงทนมาทนไหวไหมวะไม่ได้บอลอย่างเงี้ยผมผมมานั่งนึกดูนะเออจริงว่ะ ใครทนไหวก็ทนไปกูไม่ทนนะคือไม่ได้บอลเลยต้องโวยเพื่อนร่วมทีมหรือหรือไม่ก็ต้องขอแม่งตรงๆเฮ้ยส่งบอลให้กูบ้างเถอะไอ้สัตว์อะไรอย่างเงี้ย นะครับนะนี่คือความแตกต่าง นิโคลัสแจ็กสันมีส่วนร่วมกับเกมตลอดเวลาเลยแต่ ไม่มีประโยชน์ไม่มีความคมฮาลัน แทบจะไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลยแต่โผล่ขึ้นมาปุ๊บจ๊ะเอสัตว์ยิงกระซวกไส้แตกซะอย่างนั้น นะครับ <laughs> มันมีจุดที่ถกเถียงอยู่จุดหนึ่งในเกมล่าสุดนะครับเกมเนี้ยระหว่างแมนซิตี้กับเชลซีคือจังหวะแฮนด์บอลของ มาเตโอโควาซิชนะครับก่อนอ่าเกิดเหตุเกิดในช่วงท้ายครึ่งครึ่งหลัง ถ้าถามผมนะมุมมองของผมเนี่ย ผมมองว่าผู้ตัดสินสามารถให้ได้ นะครับแต่ในขณะเดียวกันไม่ให้ก็ไม่น่าเกลียดผมมองแบบเนี้ยถามว่าให้ให้ได้ไหมให้ได้ก็มันแขนกลางขึ้นมาอาจจะไม่ดูเป็นธรรมชาติสักเท่าไหร่บอลไปขัดขวางทางบอลแม้ว่าบอลจะไม่ตรงกรอบแต่มันสามารถทำให้ทีมฝ่ายรุกเนี่ยเล่นต่อได้ ถามว่าพอมีเหตุผลที่จะให้จุดโทษได้ไหมได้ครับ แต่ถ้าไม่ให้ มีอะไรไหมก็ไม่มีอะไรครับไม่ให้ก็ไม่ให้เพราะว่าฤดูกาลนี้ก็มีการปรับปรุงกฎใหม่ไม่ให้ จุดโทษเนี่ยง่ายเกินไปแต่ที่แน่ๆนะครับหลังจากที่เชลซีเกือบจะได้จุดโทษมีโอกาสตีเสมอแมนซิตี้ถัดมาไม่กี่นาทีไอมาเตโอโควาซิชนักเตะเก่าของของเชลซีนี่แหละ นะตัดบอลได้ตรงกลางสนามบอลสาดเขาสาดทิ้งมาไม่ขาดโควาซิชแม่งตัดได้แม่งไม่ส่งใครเลย กระชากควบตะบึงขึ้นหน้า ผู้เล่นเชลซีก็มัวแต่มองปล่อยให้โควาซิช ควบไปง่ายๆแล้วก็ไปตะบันหน้ากรอบเขตโทษตุงตาข่ายจากที่เกือบถูกตีเสมอ กลายเป็นชัยชนะอย่างเด็ดขาดนี่คือแชมป์เก่า เล่นอาจจะไม่ดีอาจจะไม่ได้วิลิสมาราอะไรมากมายนะครับแต่ แมนซิตี้แสดงให้เห็นเลย คุณภาพคับตูดจริงๆ